สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense วันนี้เรามาดูอัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบ ใน part ที่ หนึ่ง กันนะครับ ซึ่งในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับผมมีตัวละครใหม่เพิ่มมาเยอะมากแล้วคือตอนนี้ผมยังหาไม่หมดนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตนี้มีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้าง เป็นปืนไฟของ Cameraman เป็นระดับ Exclusive นะ แล้วก็มี Shotgun Cameraman แล้วก็อันนี้จะเป็น Exclusive Boost เป็นกิฟต์แล้วก็ Astro Toilet แล้วก็ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ หน้าตาก็จะจะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น Speaker Woman นะ มันถูก remodel หรือให้เราเปิดอ่ะ ตัวเก่านี่ครับ นี่คือตัวเก่า เป็นตัว Legendary ตัวใหม่น่าจะเป็นของ Mythic นะครับ อันนี้จะเป็น ดี เจ เป็นศัตรูของเราเพิ่มเข้ามาใหม่อีกแล้ว อะไรมันจะเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะขนาดนี้วะเนี่ย เพิ่มเข้ามาทำไมเฮ้ยต่อไปก็น่าจะเป็นตัวลำโพงเป็น ที วี Man อยู่ในกล่องอันนี้ เป็นกล่อง Exclusive Boost Gift นะครับ ซึ่งไอตัวละครที่ผมเปิดได้อะมันจะเป็นไอตัวไหนนะ ตัวนี้ เป็น Legendary นะครับ เป็น Minigun Camera Woman นะ แล้วก็ตัวใหม่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Shotgun Cameraman นะ มันก็จะเป็นตัว Mythic นะครับผม กับตัว Legendary นะครับ นี่ครับ Mythic ก็จะเป็น Minigun เอ้ย อะไรเนี่ย Shotgun Cameraman นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมยังไม่ได้ก็คือไอ Speaker Woman นะครับ ผมยังไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่มีให้ผมเปิดนะ ถึงเปิดไปผมก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันเป็น Mythic นะครับ แล้วผู้ห้ามทำเพลงกันนะครับผม เรามาเปิดไอ้นี่กันดีกว่า เป็นกล่องที่ Exclusive Boost Gift นะครับ เดี๋ยวนะ ผมสามารถเปิดได้สามกล่องนะครับ แต่ว่ายังไม่มีนะ แต่ผมขอเปิดสักสองกล่องแล้วกัน ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ ดูจากไม่ผิดนะ เราต้องได้เกลือแน่เลยอะ่ะ โอเค เรามาเปิดดูสักหนึ่งกล่องนะ หรือผมจะ boost ดี boost ดีกว่านะครับ เพื่อความสบายใจ อ่า เรียบร้อย กด boost ไป โอเค มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับฮึบได้อะไร โอ้โห กล้อง หมุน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  โอ้โห หมุน เร็ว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 ต้องได้อะไรได้ดีดีได้ทั้ง ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังดีอยู่ ขอร้องอย่าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอร้อง อีกกล่องหนึ่ง มา มา ขอของดี ขอของดีๆ ผมขอ โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเอาไปรีวิวดูดีกว่านะครับ งั้นผมเดี๋ยวเอาเป็นเอาตัวนี้ออกนะ เอามา เดี๋ยวผมจะรีวิวสองตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวมันมีตัวเติมด้วยนี่หว่า นี่ตัวเติม เป็นไฟอะไรเนี่ย ไฟเถอะอ๋อ เป็นตัวแบบปืนไฟของปืนไฟ Cameraman นะครับ เออ damage นี่เยอะ เยอะพอสมควรเลยนะ เป็น damage แบบ เอ โอ อี นะ อืม เยอะใช้ได้นะ ตัวนี้ใช้ได้อยู่ ดี พี เอส หกพัน นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เป็น Exclusive Damage สองพันห้าร้อย ไปถึง สองหมื่น สองหมื่นสี่ ยังเยอะ ตัวนี้ตีแรงมากครับทุกคน เดี๋ยวให้ผมมี Robux ก็เดี๋ยวผมเอามาเติมนะครับผม อันนี้เป็น อี พี ถัดไปนะ เออ เดี๋ยวเราเอาสามตัวนี้ไปรีวิวกันก่อน โอเค ตัวแรกจะเป็น เอ่อ minigun Camerawoman นะครับ damage หนึ่งร้อยไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ สิบห้าไปสี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้าไปศูนย์จุดสองห้า ดี พี เอส สองร้อยไปสามพัน โอ้ มันเป็นตัวเริ่มต้นเลยครับทุกคน เป็นตัวนี้เข้ามา เออ ผมขอเลือกเป็นจานสองร้อยก่อนแล้วกันนะครับ medium ผมขอวางเป็น minigun minigun Camerawoman นะครับ เลเวลแรกนะครับ damage หนึ่งร้อย ระยะ สิบห้า แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า เอ้ย เร็วอยู่นะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมวางตัวฟาร์มแป๊บ เรามาอัปเกรดขั้นต่อไปดู ขั้นต่อไปใช้ สองร้อยห้าสิบ บาท อัปเกรดไป damage อยู่ที่ สองร้อย ระยะ ยี่สิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม damage เพิ่มขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีกห้า อัปเกรดขั้นต่อไป เฮ้ย อัปเกรดถูกมากเลยนะ เออ อัปเกรดขั้นต่อไป อัปเกรดเป็นเลเวลสาม damage สี่ร้อย ระยะ ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ เก่งอยู่ อัพเป็นเลเวลสี่ เฮ้ย มันกัน stun ไม่ได้นะครับ โอเค เลเวลสี่นะครับ damage สี่ร้อย เท่าเดิม ระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสองห้า โอ้ มีปืนมาอีกหนึ่งกระบอกแล้วนะ นี่ครับ ปืนมีอีกหนึ่งกระบอก โอเค อัปเกรดขั้นต่อไป ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อัปเกรดไป เลเวลห้านะครับ max แล้ว damage เจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า เอ้ย ตัวดีเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราวางตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเป็นตัว mythic นะ นี่ตัวนี้เลย นี่ วางไป อัปเกรด เลเวลสอง damage เจ็ดร้อยห้าสิบ เออ ระยะ ยี่สิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดแปด นะครับ อัปเกรดไปอีกรอบนึง damage หนึ่งพัน ระยะ ยี่สิบสอง cooldown ศูนย์จุดหก อัปเกรดอีก Damage หนึ่งพันห้า ระยะ ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า นะครับ อัปเกรดไปอีก max แล้วนะครับผม damage พันห้า ระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มีปืนมาอีกหนึ่ง หนึ่งกระบอกนะ ปกติจะมีหนึ่งกระบอก มีเพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอกกลายเป็นสองกระบอกนะครับ นี่มันมีตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวระดับ Exclusive นะ เหมือนจะเป็นตัวเพิ่ม buff นะครับ ผมไม่รู้ว่า buff นี่คือ buff อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้จะเป็น cooldown boost ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือปกติ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ลงอัพอีกขั้นหนึ่ง เป็นเลเวลสองนะครับผม cooldown boost ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะสอง ลองมาดู นี่ครับ เหลือ ศูนย์จุดสองสาม จาก ศูนย์จุดสองสี่ อ่ะ อัพอีก ผมว่าผมต้องใช้หมอละ อ่ะ หมอมา โอเค ตอนนี้ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จาก ศูนย์จุดสองสาม ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เหลือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะ เฮ้ย เร็วใช้ได้ เร็วเร็วอยู่ อัพไปอีกนะครับ สองพันเจ็ดร้อย cooldown boost ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ระยะ แปด ระยะถือว่าสั้นนะ ว่าระยะสั้นมาก เหลือ ศูนย์จุดสอง ครับ จากปกติ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดสอง เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย Evil Wave เดี๋ยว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 เฮ้ย เดี๋ยว มันมาได้ไงเนี่ย มาได้ไง มาได้ไงแกฮะ แกเป็น Evil Wave เลยนะ เอา เอ้ย เป็น Evil Wave นะครับ มาได้ไงเนี่ย เอาตายไปแล้ว โอ้ย บอสมาครับ เลือดสองแสน สอง สองแสน สอง โอ้ย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ อ่า เป็นบอส toilet สองจุดศูนย์ โอ้โห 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 ตายแบบง่ายดาย เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน นี่มันได้หนึ่งพันจาก Evil Wave ครับ เฮ้ย นี่มัน ผมไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะ ก่อนเราจากกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอาเงินที่เราได้เนี่ยไปสุ่มดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับ Legendary ก็ดีใจละอะ เอ้ย ออกอะ Legendary ออกครับ ดีใจแล้ว ดีใจละ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ